ห้องนี้สมัยก่อนยายสนจะทำความคริสต์มาสอยู่ในห้องนี้นะคะ มันจะมีที่สูบ เห็นไหม ทำความอุ่น ทำความอุ่นอยู่อยู่ในห้องนี้ เสียบเอาเสียบแบบแบตเตอรี่ เสียบสายเอาจ้ะ ถามว่าหนาวไหมหนาว หนาวก็พอทนค่ะ เพราะว่าอันนั้นซูมความอุ่นมันทำงานอยู่ มันอุ่นอยู่ค่ะ ซุ้มความอุ่นของเราก็มีค่ะ แต่คุณตาไม่ให้ยกเข้าไปในบ้าน <laughs> กลัวเปลืองไฟ คุณตาย่านเปลืองไฟพี่น้อง ให้เมียทนหนาวอยู่ สุดแสนจะดราม่ากับชีวิต คุณตาเขากินนมกินเนยนะคะเขากินนมกินเนยเขาพวกนั้นเขาก็ไม่ค่อยหนาวเนาะคนที่บ้านนี้เนาะ เขาก็จะอยู่ได้เขาจะทนได้เป็นปกติพวกเราเนี่ย แม้โตขึ้นมาก็เราก็ไม่ได้กินนมกินเนยเหมือนเขาเนาะเขากินนมกินเนยมาตั้งแต่เล็กจนโต ชั่วชีวิตของเขาเนาะเขาก็ทนกับความหนาวได้ เราก็ทนไม่ได้เพราะว่าเลือดของเรากับเขาน่ะมันไม่ได้รับ อาหารเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ เขากินมาตั้งแต่เล็กจนโต นี่แหละค่ะ พวกปลาอันนี้จะตัวเล็กคุณตา ตัวใหญ่น่ะ คุณตาทำไปหมดแล้วค่ะ คุณตาจะแล่เอาเฉพาะเนื้อของปลานะคะไปแช่ฟิตของแกเอาไว้ แกก็เวลาแกอยากกินแกก็เอามาทอด แต่ทีนี้ตัวเล็กๆแกก็ให้ยายสนมาเลาะเอา แต่ถามว่าตอนนี้น่ะ ตัวเล็กๆทำไมต้องเอา เพราะว่ามันเป็นเริ่มต้นเริ่มแรกค่ะ เดี๋ยวก็เยอะจนขี้เกียจทำนั่นแหละค่ะ จนใครจะเอามาให้หรือว่าไปหาได้เยอะก็จะคัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ เราก็จะคัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ แต่ตอนนี้มันช่วงเริ่มต้นอยู่ก็นี่แหละค่ะ เพราะว่าตู้ฟิตตู้แข็งของเราก็หมดปลากินแล้วนะคะเนาะตอนนี้ก็ตัวเล็กก็ปลาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเองแต่ อันนี้ <laughs> ขอคุณตาบอกอุ้ยมันทับเกล็ดเกล็ดมันแข็งมันปลาหมอนะคะ แล้วทีนี้บอกว่าฉันขอทอดทั้งเกล็ดไม่ได้เลยแกบอกเธอไม่ต้องเอาเข้าบ้านเลยนะไม่ต้องเอาเข้ามาในบ้านเลย ไม่ให้ทอด <laughs> มันตัวเล็กแต่ก็ต้องทำค่ะ แต่เกล็ดแข็งจริงๆค่ะ กระดูกก็แข็งปลาอันนี้ก้างแข็งมาก แต่ถามอร่อยไหม นี่แหละค่ะ อร่อย อร่อยสุดๆปลาอันนี้ค่ะ ทำทอดมันยิ่งแต่อร่อยค่ะ ทำทอดมันนี่อร่อย เนื้อ เนื้อเหนียวเหมือนปลากายเลยค่ะ อันนี้ยายสนก็จะไปทอดกรอบๆกินทั้งกระดูก เพราะว่าเราปลาเราหมดตู้มาตั้งนานแล้วเนาะค่ะเนาะ กินแต่ปลาในห้างกันมันก็คนละรสชาติ ก็เหมือนบ้านเราเรานั่นแหละค่ะปลาก็หลายประเภทหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ รสชาติมันก็ไม่เหมือนกันโอเคค่ะตัวเล็กสองตัวไม่เอา อันนี้ยายสนก็จะไปทำการล้างแล้วก็ทอดแล้วค่ะเนาะเดี๋ยวไปกินด้วยกันได้จ้ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคุณตามาจัดเก็บของแกเอง อันนี้แหละค่ะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าก็หากิน ใช้ชีวิตเหมือนบ้านเรา ยายสนยายสนอยู่ชนบทค่ะก็ทำมาหากินเหมือนคนชนบทบ้านเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็อยู่ก็กินกันแบบนี้ก็ไม่ได้มีมีมีพิธีรีตองอะไรเยอะ ไม่ได้หรูหรา อะไรสักนักหนา หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละค่ะเดี๋ยวเข้าไปในบ้านกันค่ะ
นี่แหละค่ะเราทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ อันตัวใหญ่คุณตาเขา เอามีดเลาะเอาแต่เนื้อของปลาแล้วก็ไปแช่ฟิตไว้แล้วค่ะ วันไหนหนาวจัดๆเราลงไม่ได้มันจะตัวเล็กอยู่เด้อค่ะเพราะว่าอันนี้มันเริ่มต้นอันนี้เริ่มแรกเลยค่ะ เริ่มแรกเริ่มต้นเพราะว่าให้อากาศมันอุ่นกว่านี้แล้วทีนี้มีแสงแดดนะคะปลาตัวใหญ่จะขึ้นมากิน อันนี้เราไปตก ได้ตัวเล็กมาแล้วก็กินไปก่อนมันก็ปลาเหมือนกันเนาะค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนก็หาอยู่หากินเหมือนกันกับบ้านเราค่ะ ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยววันหลังให้มันอุ่นกว่านี้เดี๋ยวยายสนจะไปกับคุณตาไปตกเบ็ดตกปลาแล้วยายสนจะนำภาพมาฝากเด้อใช้สว่านเจาะนะคะเจาะน้ำแข็งลงไปบางท่านบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะก็เจาะน้ำแข็งลงไปแล้วทีนี้ปลามันก็อยู่ในแม่น้ำแล้วค่ะแต่พวกเราก็จะเดินในบนแม่น้ำกันขับรถลงได้ขับรถลงไปได้ค่ะเพราะว่าน้ำแข็งก็จะหนาประมาณ ถ้าในช่วงนี้คุณตาบอกว่าน้ำแข็งหนาประมาณแค่นี้แล้วทีนี้แม่น้ำทั้งแม่น้ำนะคะ มันเป็นน้ำแข็งหมดมันก็ชนกันแต่ทีนี้เราก็ต้องดูอุณหภูมิว่าวันไหนเราลงได้ลงไม่ได้เด้อค่ะเด้อถ้าวันไหนอุณหภูมิเชิงบวกเชิงอะไรอย่างกันนี้พวกเราก็จะระมัดระวังเราก็จะไปเฉพาะชายชายฝั่งแต่ถ้าช่วงไหนที่ว่ามันติดลบหรือว่า เป็นน้ำแข็งอยู่พวกเราก็จะไปเดินไปได้แล้วก็ไปเจาะน้ำแข็งเดี๋ยวเยสนจะนำภาพมาฝากเด้อค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวยายสนนำคลิปมาฝากค่ะโอเคค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมากราบขอบคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ